สวัสดีครับทุกคนผมปอนสิทธิกรมารายงานตัวแล้วครับ ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวยๆโซนปากช่องนะครับแล้วก็ก่อนถึงเขาใหญ่นะวันนี้ข่าวดีครับ วันนี้ปอนมาติดป้ายให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่า มีแปลงใหม่สวยมากๆติดเข้ามานะครับ ตอนนี้ นะครับ เรามาอยู่กันที่ตำบลขนงพระครับทุกท่าน นะตรงเนี้ย สาเหตุที่แปลงเนี้ยมีความพิเศษก็เพราะว่าเขาอยู่ติดกับถนนมิตรภาพ ใกล้ๆเพียงแค่สองกิโลเมตรครับทุกคนครับ แล้วที่สำคัญนะครับ จากจุดนี้นะครับไปถึงด่านเก็บเงินมอเตอร์เวย์ที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ตอนนี้ ระยะทางประมาณสักแค่เจ็ดกิโลครับทุกคนเพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้นะครับมีความพิเศษมากๆเลย นะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ นี่ยังไม่รวมไปถึงนะครับในส่วนของโรงพยาบาลกรุงเทพเขาใหญ่ที่กำลังก่อสร้าง ถ้าทุกท่านเดินทางผ่านมาแถวนี้นะครับก็จะต้องเห็น โลตัสนะนะครับซึ่ง โรงพยาบาลจะอยู่เยื้องๆกันเองครับผม นะซึ่ง ทำเลดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จากนี้เป็นต้นไปนะเรา มองหรือว่าหมายตาปากช่องไว้ดีๆครับเพราะว่าสถานีรถไฟความเร็วสูง อยู่ใกล้จากจุดนี้นะครับทุกคนสามารถ ผ่านเข้าไปที่ อำเภอปากช่องเนี่ยจากจุดนี้เดินทางไปแค่สิบสี่กิโลเมตรทุกคน สะดวกมากครับ ที่ดินผืนนี้ทุกคนครับเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะ นี่พิเศษมากๆแล้วเนื้อที่ของเขานะครับสิบสองไร่สองงานเจ็ดสิบเก้าตารางวา นะครับแล้วก็ เอกสารสิทธิ์ตอนนี้ปลอดภาระพร้อมโอนทันทีนะครับ และที่สำคัญที่ปอนพาทุกคนมารับงานแปลงนี้นะครับแล้วมานำเสนอก็เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ราคาพิเศษด้วยครับ เรียนให้ทราบเลยนะครับทุกคนครับ โซนเขาใหญ่เนี่ยที่ดิน ราคา ส่วนใหญ่จะเปิดราคากันแรงนะครับแต่แปลงนี้พิเศษและถูกมากๆนะครับ ปอนขออนุญาตเปิดราคาหรือแจ้งราคาเพียงตารางวาละ ห้าพัน เท่านั้น นะครับหรือว่าตกไร่ละ สองล้านบาทนะ ที่ดินแปลงนี้สิบสองไร่กว่าก็ยกแปลงยี่สิบห้าล้านแล้วก็ที่สำคัญนะครับพูดคุยราคาได้อีกครับทุกคนครับ นะ อ่าแล้วก็จะบอกว่า ความพิเศษของที่ดินแปลงนี้นะครับสังเกตไหมครับว่าเขาสูงเสมอถนน จนกระทั่งลิ่วไปข้างหลังเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ รูปแปลงเขาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จริงแต่ นะครับ หน้ากว้างของเขาอยู่ที่ สี่สิบสี่ เมตรนะครับแล้วก็ความยาวลึกลงไปก็คือ สี่ร้อยสามสิบหก เมตร ถูกไหมฮะนะ ถือว่าเหลือเฟือนะ และที่สำคัญทุกคนครับ ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้ ถ้า developer ท่านใดที่เป็นนักลงทุนนะ เอ่อต้องการแบ่งล็อกนะครับที่นี่จัดการแบ่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับถูกแบ่งไว้ที่ประมาณสัก แปดแปลงนะครับหรือแปดล็อก นะก็จะตกประมาณล็อกละ หนึ่งไร่กว่าๆเท่านั้นเองทุกคนครับและที่สำคัญนะครับทุกท่าน ที่ดินผืนนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวในส่วนของเรื่อง น้ำท่วมนะครับเพราะที่นี่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเล สามร้อยสี่สิบ เมตรเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้กับในส่วนของ ลำตะคองเพราะฉะนั้นยามน้ำหลากน้ำเอ่อจริงๆก็มาไม่ถึงอยู่แล้วครับนะอ่าเพราะว่านะครับหลายๆท่านมองหาเนี่ยที่ดินเนี่ยบางจุด วิวสวยก็จริงแต่ใช้งานไม่ได้ เพราะเนื่องจากเขาค่อนข้างอยู่ใกล้ลำตะคองไปหน่อยนะครับแต่แปลงนี้มันตัดจบเลยแล้วก็ที่สำคัญศักยภาพการเดินทางหรือคมนาคมที่กำลังจะมาถึงนะครับค่อนข้างตอบโจทย์แล้ว ดังนั้นนะครับ ในส่วนของไอเดียของปอนนะ ถ้าถามว่าเหมาะทำอะไรปอนมองว่านะครับส่วนตัวนะหรือหลายๆท่านก็อาจจะมีประสบการณ์หรือมีธุรกิจอยู่แล้วอันนั้นออกแบบได้ตามตามใจเลยนะครับแต่ปอนส่วนปอนถ้าปอนคิดได้เนาะ อาจจะเป็นในส่วนของทำฟาร์มออร์แกนิกดีไหมฮะ นะเนี่ยสังเกตว่าที่มันยาวลึกลงไปแล้วหน้ากว้างก็ไม่ได้แคบนะสี่สิบสี่เมตรเนี่ย ทำฟาร์มออร์แกนิกข้างหน้าอาจจะ setback กลับไปหน่อยนะครับทำในส่วนของ ที่จอดรถให้ลูกค้านั่นเองทุกคนครับนะพอทำที่จอดรถแล้วเนี่ยเราก็ทำในส่วนของฟาร์มนะครับ แล้วก็อาจจะทำในส่วนของจุดขายนะครับโรงเรือนรับรองนะครับแล้วก็ store อะไรเงี้ย นะอันนี้อันนี้เฉพาะฟาร์มออร์แกนิกนะหรือจะ develop เป็น อสังหาริมทรัพย์นะครับ บอกเลยว่าพูลวิลล่าโซนนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่เหมือนที่เขาไปทำในเขาใหญ่ลึกๆนะครับตรงนั้นจะไกลไปหน่อยแล้วก็ไม่ตอบไม่ตอบโจทย์ ในส่วนของนักท่องเที่ยวครับ ถ้าแถวนี้นะนักท่องเที่ยวเข้าออกเนี่ยสบายเลยเพราะว่า มันใกล้มอเตอร์เวย์แล้วที่สำคัญนะครับถ้าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ Airbnb วันข้างหน้ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยมาถึงปากช่องเนี่ย ตอบโจทย์หมดเลยครับการเดินทาง เพราะฉะนั้นกรุงเทพปากช่องจากนี้เป็นต้นไปจะไม่เป็นเรื่องที่ไกลตัวอีกแล้วครับผม บอกเลยครับว่าที่ดินสำหรับ สิบสอง ไร่ครึ่งเนี่ยโดยประมาณนะ ยี่สิบห้า ล้านแล้วราคาดี อากาศดีแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวถนนน้ำไฟ นะครับ มีพร้อมแล้ว ตอบโจทย์ครับ ทุกท่านครับลงพื้นที่นะครับมาสำรวจก่อนและที่สำคัญนะครับเอ่อเราไม่ได้เงียบเหงานะเราอยู่ติดกับบูสกายวิลล่าซึ่งเขาเป็นในส่วนของ รีสอร์ทแล้วก็ที่พัก แล้วก็ที่จัดสัมมนา นะครับเจ้าของเขาก็ทำกรุ๊ปทัวร์อยู่แล้วนะ วันข้างหน้าเราก็ทำรองรับลิงก์ซึ่งกันและกันได้เลยหรือ นะครับหรือใครจะดิวกับบลูสกายนะครับพอรู้จักเจ้าของนะเผื่อ อยากจะต่อเนื่องกันนะครับในมุมของการซื้อต่อเอาละครับโดยรวม ที่ดินผืนนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกคนครับ แวะมาชมนะครับแล้วก็ เราจะมีอะไรพิเศษพิเศษเซอร์ไพรส์กันแต่อย่าช้านะครับโอกาสแบบนี้เพราะเนื่องจากราคาที่เขา ค่อนข้างเป็นราคาต้นทุนอยู่แล้วนะครับถ้าจะพัฒนาจะ develop อะไรก็ตามเนี่ยถือว่า ยังเหลือ gap เหลือส่วนต่าง capital gain นะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาพบกันที่นี่ครับทุกท่านสนใจรายละเอียดยังไงก็ติดต่อสอบถามปอนเข้ามาเพิ่มเติมได้ครับนะหรือนัดหมายปอนมาได้ครับ รับรองคุ้มแน่นอนครับแปลงนี้แล้วเดี๋ยวพบกันที่นี่ครับทุกคนครับวันนี้ปอนไปแล้วทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ แล้วพบกันครับสวัสดีครับ ถนนมีความกว้างถึงแปดเมตรเลยนะทุกคนยาวกว้างมากทุกคนครับ นี่ตามมาดูว่ากี่เมตร นี่คือขอบของถนนนะทุกคนนะ เห็นไหมครับ อันนี้เลขสิบเมตรนะเห็นนะ เก้าถึงสิบเมตร